สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองด้วยจ้า มาจ้ะวันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์นะจ๊ะเป็นวันหยุดของพี่โย พี่โยก็เลย ว่าจะลองเข้ามาหาดูหนอโจดดูจ้ะว่าจะได้ไหม <laughs> เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วฝนตกก็แรงอยู่นะจ๊ะแต่ว่า เข้ามาก็เหมือนพื้นแห้งๆอยู่นะจ๊ะไม่แน่ใจว่าจะได้หรือไม่ได้นะจ๊ะ พี่โยมาคนเดียวด้วยจ้ะวันนี้เพราะว่า น้องแนนกับน้องแกมน่ะน้องแนนนั่นเป็นแม่ครัวงานแต่งที่ว่า บ้านตรงข้ามพี่โยนั่นแหละนะจ๊ะพี่โยก็เลยลองเข้ามาคนเดียวด้วยจ้ะ มาจ้ะมาลุ้นแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับพี่โยนะจ๊ะว่า จะได้หรือไม่ได้นะจ๊ะ ไปจ้าเดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศป่าหนอโจดนะจ๊ะอันนี้พี่โยย้ายมาหาบอนใหม่เดี๋ยวจะลองมาหาดูบอนใหม่อันนี้ป่านี่ก็เชิงจะ รกอยู่จ้ะ มีสองฝั่งนะจ๊ะนู่น จ้ะเดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะว่าพี่โย <laughs> มาลุ้นกันมาช่วยเป็นกำลังใจให้พี่โยได้ว่าจะได้หรือไม่ได้นะจ๊ะไปจ้า หนอจ้ะหนอแดงๆเลยจ้ะอึ๊บ จ้ะอึ๊บ มันพี่โยก็ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาด้วยจ้ะก็เลย ถือโทรศัพท์ถ่ายไปเลยนะจ๊ะ ใหญ่ๆอ้วๆจ้ะ จ้ะ ก็ยังพอหาได้อยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวพี่โยจะขุดเลยจ้ะ โอ้ ยังอ้วเลยจ้ะ เป็นหน่อแดงๆขึ้นมาขุดเลยนะจ๊ะ หน่อ โอ้นี่เด็ดจัง อีกหน่อโอ้อีกหน่อนึงจ้ะ โอ้นี่จ้ะ หน่อแดงๆกำลังโผล่ขึ้นมาเลยนะจ๊ะ อยู่ต้องขุดลึกๆมันจะได้ อ้วๆนะจ๊ะ จ้ะ เบ็ด อ๋ออันนี้เลยจะเรียกหน่อพังที่ว่าพี่โยจะมาหานะจ๊ะ โอ้นี่ตรงนี้ยังมีเหลืออีก อันเดียวกันเลยนะจ๊ะ กันอีก ได้โอ้ ช่วงนี้ก็เชื่องจะหายากเลยนะจ๊ะเพราะว่าฝนไม่ค่อยตกนะจ๊ะ แหนงนี่ก็เอาได้ด้วยจ้ะ จ้ะ จากหน่ออ้ว อ๋อตั้งมา หนอกกอเลยนะจ๊ะ หน่อกำลังโผล่จ้ะ <laughs> ก็จะได้ตันได้ยาวเลยจ้ะ จ้ะ เป็นอีกหน่อหนึ่งจ้ะ เป็นหน่อคุดเลยจ้ะ อึ๊บ จ้ะ เอ้า รอยเขาหักไปแล้วจ้ะ จ้ะ จ้ะ เป็นหน่อผังนะจ๊ะ หน่อใหญ่ๆ แบบนี้ จ้ะ นู่นจ้ะ เดี๋ยวพี่โยเข้าไปเอากันเลยจ้ะ สองหน่อเลยจ้ะ หน่อจะยาวหน่อยเลยจ้ะ โอ้ จ้ะ หน่อสวยๆ จ้ะ โอ้ พี่โยเห็นหน่อคุดอีกแล้วจ้ะ กิ่งกระเทียมเกะกะหน่อยเด้อจ้ะ หน่อคุดเลย เชิงเกะกะจะถือกล่องด้าแล้วก็เก็บด้าก็เลยเชิงจะ <laughs> ยากหน่อยเด้อจ้ะ เดี๋ยวลองขุดดูนะจ๊ะ จ้ะ มาเด้อจ้า ใครอยากเก็บหน่อโจดกับพี่โยก็มาเด้อจ้ะนี่ สองหน่อ โอ้โห นี่ เอฟซีจ้ะ เห็นไหมจ๊ะนี่ นี่อีกหน่อนึงจ้ะ นี่จ้ะ สองหน่อเด้อจ้ะ สองอ๋อ หน่อยาวๆลอยโผล่ขึ้นมาพี่โยก็เสียดายด้วยจ้ะ มาเก็บไม่ทัน จ้ะจะหาไปเรื่อยๆนะจ๊ะ จ้ะ หาอยู่ในกอก็เสี่ยงเอาอยากเอาอะไรอยู่จ้ะ นี่ถ้ามีคนเข้ามาหาหนอก็จะสูงประมาณนี้เลยนะจ๊ะ พี่โยก็จะไปทอนเอาเด้อจ้ะ ทอนให้เป็นท่อน ทุ่งบอนอ่อนนะจ๊ะ เข้ามาก็นานๆเจอทีเด้อจ้ะ ฝนไม่ค่อยตก หนอโจก็จะเริ่มห่างนะจ๊ะ พี่น้อง <laughs> พี่โยเพิ่งนี่เลยจ้ะ ที่พี่โยมาหาคืออยากได้หนอพังแบบนี้เลยจ้ะ นี่เรียกหนอพังได้ที่มันจะเป็นหนอใหญ่ๆนะจ๊ะ โอ้ตาสะอ่อนจ้ะ อีกหนอหนึ่งจ้ะโอ้ อีกข้างในอีกจ้ะ อีกหนอ โอ้หลายหนอจ้ะ เดี๋ยวพี่โยขออนุญาตขุดกันเลยจ้ะ บางอีกจ้ะ ถึงจะเกะกะหน่อย เอายากหน่อยดิ นี่โอ้ พวกหนอเลยจ้ะกอนี่ หนอนี่ หนอใหญ่ๆเลยจ้ะ จ้า นี่พี่โยก็ออกหามาเรื่อยๆจ้ะก็มาถึงรถแล้วจ้ะแต่ว่าก็เดี๋ยวหากลับเข้าไปคืนนี้แล้วจ้ะโอ้นี่เอาคุดแดงจ่อยเลยจ้ะ <laughs> รถพี่โยก็จอดอยู่นี่จ้ะรถพ่วง หาอยู่ใกล้รถนี่แหละจะไม่ได้ไปไหนไกลนะจ๊ะ เดี๋ยวหาไปอีกนะจ้า อ๋อแดงๆกำลังโผล่ด้วยจ้ะ <laughs> จ้ะ เก็บเหล็กผสมหน่อยไปนะจ๊ะนี่ <laughs> พอจะได้แต่ละนอก็หลายกอเดินหลายกออยู่จ้ะ จ้า โอ้หน่อแดงจ้อยเลยจ้ะนี่ อันนี้อ้วเลยจ้ะนี่ อ่อนดีจ้ะ นอนจ้ะ อีกนอน อีกนอนนึงอยู่ทางนู้นจ้ะเดี๋ยวพี่โยพาไปเอานะจ๊ะ ก่อนนะ นอนนี่กำลังโผล่เดี๋ยวพี่โยลองขุดดูแต่ว่าจะ เอาได้ไหม ถ้าอยู่ในกอก็เชิงเอายากหน่อยจ้ะ จ้ะ ห่อแดงๆ จ้า อีกนอนจ้ะ เก็บทำอีกสองหนอจ้ะ หนอพูดได้จ้ะ สอง อีกหนอนึงจ้ะ สามน้องข้างในอีกหนอหนึ่งเด้อจ้ะ ขาวๆนี่จ้ะ <laughs> จะเกะกะหน่อยเด้อจ้ะเพราะว่าโยถือกล่องไปได้แล้วก็ จ้า อีกหนอหนึ่งจ้ะ โอ้นี่ ก้อนนี่ก็ได้หลายหนอเด้อจ้ะนี่นะ มาจ้ะมาช่วยพี่โยลุ้นไปเรื่อยๆนะจ๊ะว่าจะได้มากได้หน่อยแค่ไหนนะจ๊ะมาลุ้นเป็นกำลังใจให้พี่โยได้ด้วยจ้านี่ หนอกำลังโผล่เลย ต้องขุดให้ลึกที่สุดนั่นแหละจ้ะเพราะว่าเวลาหักก็จะได้หักไป จนลึกๆแบบว่าได้หนอขึ้นมานะจ๊ะ สองหนอได้จ้ะนี่โอ้ หน่ออ้วนๆงาม โยก็ ตายยังจะหาไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ได้คอยเดินหาไปไม่ได้รีบร้อนอะไรนะจ๊ะ ยิ่งมาคนเดียวได้ยิ่งจะไม่ต้องรีบอะไรเลยจ้ะ ได้ไหมเนาะ จ้ะ นี่มันก็แข็งเลยจ้ะ เดี๋ยวพี่โยเราเอาจอบ เดี๋ยว เอามีดมา จอบมันก็ไม่ค่อยคมแต่เอาไปมันก็แข็งจะเอาไม่ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวเอาหนอนก็จะ จ้ะ โอ้หน่อยังงามเลยจ้ะ อันนี้จิ้มน้ำพริกกะปิได้เลยได้จ้ะหน่อแบบนี้ เดี๋ยวหน่ออวบอย่างนี้โอ้ ดินแข็งด้วยจ้ะ แล้วจะได้แค่นี้แล้วจ้ะนะได้แค่นี้จริงจ้ะ ปลาหน่อแดงๆจะยังไงด้วยจ้ะ อ๋อได้แค่นี้เลยจ้ะ นี่สงสัยเป็นต้นใหญ่มีใครเห็นเลยเด้อจ้ะ นี่คือหนอพังเด้อจ้ะนี่ ใหญ่แล้วก็ยาวแล้วจ้ะ หน่อยาวก็เอาไป บัง ท่อนที่ว่าอ่อนๆได้ ก็หักใส่ยามไปเลยจ้ะ นี่จ้ะพี่โยก็หาไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละจ้ะ ต้องนั่งหาเดี๋ยวจะนี่เพราะว่ากอโจดมันต่ำนะจ๊ะ จ้ะเดี๋ยวพี่โยจะพาหาไปเรื่อยๆจะก็พอได้อยู่นะจ๊ะนี่ น่าจะพอได้แข็งแต่ว่าอาจจะไม่พอได้ให้เมลี่ห่อหมกหรืออะไรอย่างงี้จ้ะเพราะว่ามาหาคนเดียวได้ อาจจะไปได้แกงจากหม้อนึงอะไรอย่างงี้นะจ๊ะจ้ะ มาหลุดมาเป็นกำลังใจกับพี่โยต่อไปนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะจ๊ะว่าจะได้มากได้น้อยแค่ไหนนะจ๊ะไปจ้า หาไปเรื่อยๆก็ได้เรื่อยนะจ๊ะ โอ้ <laughs> เนาะนี่พี่โยมาเจอหนอที่ทำให้พี่โยแบบว่า นั่นเลยนะจ๊ะนี่แบบ อดอุทานไม่ได้นะจ๊ะนี่นะ โอ้นี่จ้ะ อันที่หักได้คืออันที่มันอ่อนนะจ๊ะ โอ้ <laughs> เนี่ยพี่โยอยากได้หนอแบบนี้เลยนะจ๊ะแต่ก็หายากยากนะจ๊ะนี่ หนอเล็กหนอน้อยเก็บไปนะจ๊ะเอาไปผสมกันไป พอปอกแล้วก็พอให้ได้แกงนะจ๊ะรวมๆกันแล้วจะหาไปเรื่อยๆจ้า โอ้ นี่จ้ะ โอ้ จ้ะ นี่จ้ะอ๋อ หน่อใหญ่ๆเลยนะจ๊ะนี่นี่แหละจ้ะเขาเรียกหน่อพังที่ว่ามันจะเริ่มเป็นหน่อใหญ่ๆนี่จ้ะพี่โยเรียกหน่อพังนะจ๊ะ อันหน่อน้อยๆที่พี่โยมาหาตอนเล็กๆน่ะเรียกหน่อโจด ที่พี่โยอยากมาหาคือมาหาหน่อพังแบบนี้เลยจ้ะเอาไปต้มจิ้มน้ำพริกกะปิได้เลยนะจ๊ะนี่นะ โอ้ จ้ะเดี๋ยวไปเรื่อยเรื่อยๆนะจ๊ะนี่ โอ้นี่ FC เห็นไหมเนาะจ๊ะนี่ นี่จ้ะลำยังใหญ่ยังยาวเลยจ้ะนี่ โอ้ นี่จ้ะ พี่โยอยากได้ตามหาด้วยจ้ะนี่พี่โยมาหาคืออยากได้แบบนี้ด้วยจ้ะนี่ อ๋อ นี่เด้อจ้ะเป็นผลงานของพี่โยที่ว่าหา ยังไม่ได้กลับเด้อจ้ะ เกือบเต็มยามเลยจ้ะ ยามพี่โยสะพายเจ้าพี่โยไม่ได้ไปใส่ไว้อีกทีเด้อจ้ะ โอ้มีแต่หนอใหญ่ๆเด้อจ้ะนี่นะ เดี๋ยวจ้ะที่เขาเรียกหนอพังหนออะไรนี่จ้ะ แบบนี้เด้อจ้ะนี่โอ้ พี่โยดีใจเด้อจ้ะนี่ โอ้ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาเจอเด้อจ้ะนี่เพราะว่าพี่โยลองหมุดมาเรื่อยๆเด้อจ้ะ ที่นี่เขาไม่ค่อยเข้ากันเด้อจ้ะนี่นะ หายเหนื่อยเลยจ้ะนี่ พี่โยก็ตื่นเต้นนะจ๊ะมุดมาเจอหนอใหญ่ๆเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวพี่โยก็จะขออนุญาตเก็บก่อนนะจ๊ะเพราะว่าถือโทรศัพท์ไปได้ถ่ายไปได้ก็เชิงเกะกะนะจ๊ะ พี่โยก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ พี่โยรัก FC ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า